มากันแล้ววันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคมนี้นะครับ You ดูก่อนใครในโลก 7 วันแรกในโลกครับ กับมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุดจากน้องฝ้ายแอมไฟครับ ไม่มีที่ไปครับ รวมไปถึงครับ ตัดสินครับ ใครจะได้รางวัลนะครับ จาก Thank you for your love นะครับ กิจกรรมดีๆ แบบนี้โพสต์ก่อนใครได้ไลค์เต็มๆครับ ติดตามที่นี่ที่เดียวครับผม
ครับผมและวันอังคารที่ 9 กรกฎาคมนี้นะฮะ You Live เอาใจชาวร็อกนะฮะกับธีมร็อกโดนใจนั่นเองนะฮะทุกเพลงร็อกโดนใจนะฮะคุณจะได้ฟังที่นี่แน่นอนครับ
สำหรับวันพุธที่ 10 กรกฎาคมนี้นะคะ พบกับ Special Talk และ Live Show จาก knomjean featuring น้อง waii กับเพลงพรุ่งนี้ยังมีเหมือนเดิมค่ะ
พรุ่งนี้ยังมีเหมือนเดิมพรุ่งนี้น้ำตาก็จางหาย เจ็บสักแค่ไหนแวะมาจะช่วยเยียวยา
และศุกร์ที่ 12 กรกฎาคมนะครับผมมาแสดงความยินดีกันนะครับกับบัณฑิตใหม่ป้ายแดงเลยครับผมจากรั้วจันทบุรีนะครับนั่นก็คือป๊อปปี้เคลติกแล้วก็แบงค์แวมนะครับที่นี่ You Live ครับ
แล้วเจอกันแน่นอนครับ You Live สดทุกวันมันทุกเกมแบบนี้ที่ You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรีอันดับหนึ่งของเมืองไทย รักเพลงรัก You Channel I'm ready good job.
You
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง